บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เงินเด็กถ้วนหน้าที่โฆษณาไว้ บอกว่าตุลานี้จะได้เรื่องของเงินผู้สูงอายุ เขาบอกตุลานี้จาก600ขึ้นเป็น700ใครเคยได้1,000ขึ้นเป็น1,250ล่าสุดนี่เพิ่งคุยกับพี่ไหมศิริกัญญามาเลย ตุลานี้
ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และที่สำคัญเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดฟังด่วนเลยค่ะ ในส่วนของการรับเงินในเดือนมิถุนายนได้รับวงเงินกันคนละเท่าไหร่ แล้ววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะ ในส่วนของการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน และในส่วนของการปรับในส่วนของขั้นบันได หรือว่าการปรับบำนาญแบบถ้วนหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจน ในปีงบประมาณ 2569 จะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไร บำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาท 3,000 บาท จะยกเลิกตีตกจากทางรัฐบาลจริงหรือไม่ในปีงบประมาณ 2569 ล่าสุดเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้นะคะนันจะแจ้งข่าวดีในเรื่องของการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด วันที่ 10 มิถุนายนทุกคนยังคงได้รับสิทธิในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเหมือนเดิม ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิแบบขั้นบันได 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะและนอกจากนี้นะคะ เงินอุดหนุนบุตรค่ะ ยังคงได้รับอยู่ที่ 600 บาท แล้วก็เบี้ยผู้พิการค่ะ ยังคงได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ คุณผู้ชมหรือว่า 800 บาท แบ่งตามเกณฑ์อายุนะคะ อายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนนี้ยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิม แต่ทีนี้มาดูในเรื่องของเพจบำนาญแห่งชาติกันบ้างค่ะคุณผู้ชมมีการยืนยันจากของกมธ.นะคะ ในส่วนของคณะกรรมการสวัสดิการสังคมค่ะ ใครที่รอเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้าโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จะมีการปรับแบบขั้นบันไดหรือว่าปรับแบบถ้วนหน้าในปีงบประมาณ 2569 นั้น จะได้เมื่อไหร่ได้หรือไม่ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ
ก่อนจะเริ่มเพลงอยากจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องเศร้า เศร้ามากด้วยเพราะว่าผมเพิ่งเนี่ยก่อนเดินทางมานี่เพิ่งไปสอบอภิปรายงบประมาณ แล้วก็ได้รับทราบข้อมูลล่าสุดว่าที่มัน เจ็บในใจลึกๆถ้าทุกคนได้รู้แล้วทุกคนก็จะอย่าปาขวดใส่ผมแล้วกัน คือเราเคยได้ยินคำโฆษณาชวนเชื่อนะจากพรรคแกนนำรัฐบาล บอกว่า จะมีการดูแลพี่น้องประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ เด็กเล็กถูกไหม ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กเล็กได้คนละเท่าไหร่ 0 ถึง 6 ขวบได้คนละเท่าไหร่600ทำยังไง พิสูจน์ความจน
ค่ะ
รายได้ไม่ถึงแสนได้600ที่เหลืออีกประมาณล้านกว่าคน เด็ก0 ถึง 6 ขวบล้านกว่าคนไม่ได้ เรามีการต่อสู้เครือข่าย NGO เครือข่ายรัฐสวัสดิการเครือข่ายอะไรต่างๆออกมาต่อสู้ เมื่อตอนเป็นฝ่ายค้านกับเราเนี่ยเขาก็สู้มากับเรานะ แต่วันนี้เขาเป็นรัฐบาลแล้ว เราก็ไปเรียกร้อง บอกว่าเอ้ย เงินเด็กเนี่ยยังไม่ต้องขึ้นก็ได้แต่ขอให้ตกหล่นมันหมดไปก่อนได้ไหมล้านกว่าคนเนี่ยแจกให้ทั่วหน้าคือเกิดปุ๊บรับปั๊บไม่ต้องไปทำเอกสารอะไรมันเยอะแยะมากมายไม่ต้องใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เราร้องขอไม่ได้ยากไปเลยนะ แล้วเขาก็รับปาก บอกว่าเขาจะให้ เขาโฆษณาชวนเชื่อเขาพูดไปไกลถึงขนาดว่าเราขอ0 ถึง 6 ขวบเนี่ยเขาบอกให้ตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์เลยคนฟังคำนายกแล้วดีใจมากท้องไปหลายคู่
อืม
นะ แต่สิ่งที่ได้ยินวันนี้มันเจ็บใจ คือ เงินเด็กทั่วหน้าที่โฆษณาไว้ บอกว่าตุลานี้จะได้ ไม่มีทาง งบประมาณไม่ได้บรรจุไว้ นี่คือสิ่งที่รับรู้มาเมื่อเช้านี้อยากจะระบายบน เวทีแห่งนี้
ค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของเงินผู้สูงอายุ ทุกที่นี้อาจจะไม่เข้าใจหรอกเพราะยังสาวกันทั้งนั้น
อ่ะ
แต่คนที่เดินไปสู่อายุ60 ปีแล้วเนี่ยทุกวันนี้ได้อยู่เท่าไหร่ ไอ้รู้ได้ไงเนี่ย อายุยังไม่ถึงไอ้รู้ได้ยังไง ใครเขาบอก ได้อยู่600ใครเคยได้ยินข่าวบ้างว่านายกบอกว่าจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ ขึ้นเป็นเท่าไหร่ 3,000 นั่นเราพูด
อ๋ออ๋อ
3,000 นี่เราพูด
อ๋อ
3,000 นี่พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลพูดเขาบอกว่าจะขึ้นให้อีก100
เอาไป700อ่ะไป 700
ขึ้นเป็น 700ได้ยินไหม ได้ยินป่ะเขาบอกตุลานี้จาก600ขึ้นเป็น700ใครเคยได้1,000ขึ้นเป็น 1,250 ล่าสุดนี่เพิ่งคุยกับพี่ไหมสิริกัญญามาเลย ตุลานี้
อ่า
ไม่ได้
อ๋อ
ไอ้ที่เรื่องที่ประชาชนอยากได้ที่เรื่องที่ประชาชนต้องการที่เรื่องที่รับปากไว้กับประชาชนทำไม่ได้
เออ
ใช้เงินเด็ก 6,000 กว่าล้านใช้เงินผู้สูงอายุ 20,000 กว่าล้านทีดิจิตอลวอลเล็ตจ่าย500,000 ล้านมึงตะบี้ตะบันทำ
ล่าสุดนะคะ คุณณชาบุญชัยอินสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ก็มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มสวัสดิการ ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด แล้วก็คนแก่ ซึ่งในส่วนของการโพสต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ เป็นการประชุมคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาเรื่องแผนการใช้งบประมาณด้านสวัสดิการสังคมประจำปีงบประมาณ 2569 และแนวทางในการดำเนินโครงการเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดพ.ศ. 2569 ได้เชิญผู้แทนจากทางกระทรวงมหาดไทย และกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มาชี้แจงความคืบหน้าในการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราใหม่แบบขั้นบันได เพื่อให้พอต่อค่าครองชีพ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการประโคมข่าวว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงมาเคาะเอง จนได้ไฟเขียวผ่านครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา รับเสียงชื่นชมหน้าบานกันไปทั่วหน้าเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการจึงอยากทราบความคืบหน้า เพราะถ้าเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญจริง ต้องมีการตั้งงบประมาณไว้ในการร่างงบประมาณประจำปี 2569 ด้วย จึงได้เชิญทั้งสองหน่วยงานมาให้ข้อมูลค่ะ ข้อมูลล่าสุดที่ทางกรรมาธิการได้รับคือสำหรับกรณีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ชี้แจงว่าในปีงบประมาณ 2569 จำนวน 114,176 ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอต่อการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดตามมติครม.แต่ปรากฏว่ามีการปรับลดงบสำนักงบประมาณอยู่ที่ 86,163 ล้านบาท ลดลงอยู่ที่ 28,000 ล้านบาท ขณะที่กรมกิจการเด็กและก็เยาวชน ชี้แจงนะคะว่าได้จัดทำขอเงินอนุมัติ หรือว่าเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้าอยู่ที่ 23,000 ล้านบาท ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักเกณฑ์ไว้นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งครั้งที่สะท้อนว่ารัฐบาลเพื่อไทยมองไม่เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ไม่เคยคิดที่จะตอบแทนพี่น้องประชาชน และในส่วนของความคืบหน้าตรงนี้เมื่อไหร่รัฐบาลจะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้พิการล่าสุดนะคะก็ได้พูดว่าผมแล้วก็คณะกรรมาธิการเห็นตรงกันว่างบประมาณสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแบบถ้วนหน้าแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุควรได้รับการสนับสนุนตามคำของงบประมาณเพื่อให้ประชาชนได้รับสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามความเห็นชอบในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีของโครงการดังกล่าว โดยหลังจากนี้คณะกรรมาธิการจะทำหนังสือไปยังรัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงการคลังเกี่ยวกับข้อเสนอและเสียงสะท้อนหลังจากที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีในลำดับต่อไปค่ะเอาละค่ะพี่น้องประชาชนก็ขอบคุณเพจบำนาญทั่วหน้าแล้วก็ขอบคุณการชี้แจงจากคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะสสทางพรรคประชาชนมากๆคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเพิ่มสวัสดิการไม่ต้องพิสูจน์ความจนทั้งเด็กทั่วหน้าผู้สูงอายุผู้พิการร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ